ช่วงนี้ชีวิตก็คือขาขึ้นเนาะเอออะไรก็แลจะดีไปหมด <laughs> ก็คือฉันอะมาเยอรมนีครั้งแรกใช่ไหมก็จะได้วีซ่าสามปี พอหมด สาม ปีก็ต้องไปต่อใหม่ พอครบ สาม ปีฉันก็ไปต่อ ฉันก็ยื่นเอกสารอะไรไป พอ สาม เดือนอะทางเขตเขาก็ส่งอีเมลมา ว่านี่หล่อนเออหล่อนนะมีคุณสมบัตินะที่แบบว่าเออจะได้วีซ่าถาวร อยากได้ไหมล่ะวีซ่าถาวรนะเออ <laughs> คือฉันไม่ได้คาดหวังนะว่าจะได้ถาวรนะก็คือแบบสามปีห้าปีอะไรก็เอาทั้งนั้นแหละเออถ้าเขาเขาให้อยู่ต่อก็อยู่อะไรเงี้ยแต่เผอิญเขาบอกว่าคุณสมบัติมันได้เออเอาไหมล่ะวีซ่าถาวรอะไรเงี้ยถ้าเอาก็ยื่นเอกสารเพิ่มมาอีกสองอย่างเออฉันก็เลยไปเตรียมเอกสาร แล้วเดี๋ยวฉันก็จะไปยื่น ถ้าได้วีซ่าถาวรแล้วเนี่ยมันก็จะดีเนาะตรงที่เราไม่ต้องไปคอยไปต่อทุกสามปีทุกห้าปีมันเสียเงินไงทุกครั้งที่ต่อคราวที่แล้วที่ฉันต่อฉันเสียไปร้อยกว่ายูโรนะแต่ครั้งแต่ครั้งเนี้ยไม่รู้อาจจะแพงกว่าเดิมเพราะว่ามันผ่านมาสามปีแล้วถูกไหมเออมันก็ต้องไปเนี่ยไปเสียค่าต่ออะไรเงี้ยแต่ถ้าได้ถาวรมาปุ๊บเออมันก็ไม่ต้องต่อไงมันก็มันก็มันก็ฉ่ำไงเข้าใจปะเออมันก็แบบอยู่ได้แบบฉ่ำๆอืมอยากได้ไหมล่ะเออส่งอีเมลมา กูก็แบบอยากได้ดิ <laughs> เออ อันที่สองนะข่าวที่สองก็คือ วันนี้ฉันก็ไปคุยกับหัวหน้าเนาะเออเรื่องงานเรื่องงาน ว่าหัวหน้าเออปกทุกวันนี้ฉันทำงาน Minijob ก็คือชั่วโมงมันน้อยเนาะก็คือได้ห้าร้อยกว่ายูโรไม่เกินนี้ต่อเดือนอะไรเงี้ย ฉันก็เลยบอกว่าหัวหน้า รับพนักจะรับหัวหน้าจะรับพนักงานแบบว่าพาร์ทไทม์เพิ่มไหม Minijob อะมันชั่วโมงน้อยกว่ากว่าพาร์ทไทม์นะพาร์ทไทม์ก็คือชั่วโมงจะเยอะกว่า แล้วก็จะได้เงินเยอะกว่า แต่ต้องเสียภาษีเออก็คืออารมณ์แบบไปขอชั่วโมงทำงานเขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยหัวหน้าก็บอกว่าแน่นอน รับ เออ ฉันชอบเธอมากเลยนะหัวหน้าหัวหน้าฉันชอบเธอมากเลยนะเธอเนี่ยขยันโอ้โหจ้างสิบห้าทำงานสามสิบอืมจ้างสิบห้าทำงานสามสิบกูเนี่ยกูพูดเองอันเนี้ยหัวหน้าก็บอกว่า ich bin zufrieden นะเออนางก็แบบว่าแบบว่าชอบเราที่เราทำงานขยันอะไรเงี้ยแล้วสัญญางานอะมันก็จะสิ้นสุดปีนี้ หัวหน้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดือนตุลามาต่อสัญญานะอ่า <laughs> กูไม่โดนไล่ออกแล้ว <laughs> ฉันชอบทำงานที่มีเดมาร์กมากนะ อืม คือแบบมันเพื่อนร่วมงานดี งานมันก็ไม่ได้ยาก แล้วมันก็เราก็ทำแค่หน้าที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย เออ คือชอบอะคือแบบเป็นงานที่แรกที่ทำแล้วก็ชอบ ก็คือเป็นแรงอธิษฐานเนาะ อันนี้ไม่ใช่บุญเก่าแล้วนะ อันนี้คือแรงอธิษฐานก็คือ ฉันจะสวดมนต์เนาะ แล้วฉันก็จะอธิษฐานว่าขอให้ได้งานที่เหมาะสม งานที่ดี ที่เหมาะสมกับตัวเอง ที่ทำแล้วสบายใจ ไม่ได้ขอว่าให้ได้งานนั้นงานนี้ ไม่ได้ขอว่าให้ได้เป็นแอร์โฮสเตสหรืออะไรอย่างงี้นะ สมมตินะ ไม่ได้ขอให้ได้เป็นหมอ เป็น เป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ของานโดยตรงอะ ของานที่มันเหมาะสมกับเรา กับความรู้ความสามารถของเรา ไม่ให้มันยากเกินไปหรือง่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะมีเงินมากขึ้นนะจ๊ะต่อเดือน เอามาซื้อปลาให้วัวกินเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันมีข่าวดีเข้ามาติดๆสองข่าวเลยอะไรเงี้ย เออ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง แล้วเป็นคน ฉันเวลาทำงานจะยึดถือจะยึดถือสามอย่างนี้นะ ก็คือขยันเนาะ ซื่อสัตย์ แล้วก็ตรงต่อเวลา ถ้ามี สาม อย่างเนี้ยยังไงก็อยู่รอดอยู่สบาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมงานเป็นอะไรที่เราต้อง fight ต้องสู้ต่อสู้กับเขาต้องสู้ต้องสู้กลับได้ด้วยนะ หมายถึงว่าอย่าไปยอมเขาอย่างเดียวเนาะ ที่นี่มันจะไม่เหมือนที่ไทยนะ เออ แต่ว่าพอดีเพื่อนร่วมงานฉันไม่มีใครเขาเป็นแบบนั้นไง ทุกคนแบบดีหมดหัวหน้าก็ดีอะไรเงี้ย ฉันก็เลยไม่ต้องสู้กับใคร เออ สู้กับงานอย่างเดียว